หมอกจะหมอก หมอกครับ โอ้โห ของแท้ของแท้ หมอกครับหมอก โคราชบ้านเองครับเป็นเจ็ดนาฬิกานะครับ วันอาทิตย์ที่ เก้า พฤศจิกายนสองพันสิบแปดตอนนี้อยู่ที่อำเภอโนนสูงโคราชครับ ผมว่าเป็นทั้ง หลังให้พายุแมกกีมานะครับมาวันที่เจ็ดเต็มๆนะครับ ประมาณ วันที่แปดก็ลงบ้างนิดหน่อยวันที่เก้าตอนนี้ ฝนหมดนะครับแต่ ว่าเมฆฝนยังมีอยู่ครับตอนนี้ลมหนาวก็มาความกดอากาศสูงมา ทำให้ กดอากาศลงแล้วก็ทำให้ หมอกลอยตัวขึ้นไม่ได้ฝนฟ้าลอยตัวขึ้นไม่ได้ก็เกิดไม่เกิดเป็นหมอกตัว ในความกดอากาศ สูงกับฝนผสมกันอะไรประมาณนี้ ในเจ็ดนาฬิกานะครับเนี่ย โอ้มาขับรถดูครับ อำเภอโนนสูงโคราชเองเก้าพฤศจิกายนหกแปดครับเวลาเจ็ดนาฬิกา เก้าพฤศจิกายนนะครับสองพันสิบแปด ครับ เป็นโรงยิมครอบขวามือขับรถลองนะก็ต้องเปิดไฟนะ ก็คันนี้เปิดไฟดีมากครับ เริ่มซาแล้วครับเมื่อกี้มืดมา แต่ไกลๆยัง อาศัยยังไม่ดีนะครับ โอ้มองครับ จะสามร้อยเมตรจะเปลี่ยนนะครับ นี่ขี่ชมครับขี่ชมเมือง ขี่รถชมเมืองครับ หมอกครับหมอก อืม ขับรถระวังด้วยนะครับ สักเพราะว่าเป็นสัก อีกสักหน่อยก็ซาแล้วแสงอาทิตย์ขึ้น อันนี้ อาทิตย์ยังไม่ ขึ้นอะไรใน ถนนครับเนี่ย ถนนสองศูนย์หกเจ็ดนะครับ งานซีครับ เอ้ควัน ควันเส้นเกี่ยวนะควัน เด่นเมฆควันก็ลอยก็ไม่ได้ ก็ไปประมาณนี้ เป็นทางซ้ายนี่นะครับ มองไปไกลนะโอ้ สวยมากครับ นี่สวยครับสวย ก็ประมาณนี้แหละครับ ครับสวัสดีไปตั้งใช้ครับ อืมโอเค อ่า ครับปลอดภัยด้วยครับ ถ้ามาก็มี